สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม พศ 2566 ค่ะ ดิฉัน นางสาว Pornnapa Noiwa ตองค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราวดีบุญจันทร์วาค่ะ
กับผมนายกนาทิพย์หลักคำกรครับ
แล้ววันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองขวดดูดไข่ค่ะ
แล้วไข่ที่มีขนาดใหญ่กว่าปากขวดแคบๆแบบนี้ จะเข้าไปอยู่ข้างในได้ยังไงคะ
ฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ บวกกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าไข่จะเข้าไปอยู่ในขวดได้ยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะจุดกระดาษและหยอดลงไปในขวดค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไข่ไปวางที่ปากขวดได้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าไข่จะค่อยๆถูกดูดลงไปค่ะ
อ้าว ทำไมไข่ถึงถูกดูดลงไปได้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าการจุดไฟแล้วนำใส่ลงไปในขวดทำให้ขวดมีอุณหภูมิสูงและจะค่อยๆลดลง อุณหภูมิที่เย็นตัวลงจะหดตัว ส่งผลให้อุณหภูมิภายในขวดมีความกดอากาศต่ำและพยายามดูดอากาศจากภายนอกเข้าไปในขวดทำให้ไข่ที่วางอยู่บนปากขวดถูกดูดลงไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองในช่วงแรกของพวกเรา ต่อไปนะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปพบกับกิจกรรม การทดลองที่มีชื่อว่าพายุทอร์นาโดค่ะ
ก่อนจะไปทำการทดลองนะคะ เราอยากถามเพื่อนๆว่ารู้จักพายุทอร์นาโดหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักเราจะเล่าให้ฟังค่ะ
และวันนี้พวกเราจะทำการยกพายุทอร์นาโดมาไว้ที่นี่ครับ
ยกมาที่นี่เนี่ยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วยกมาไว้ที่นี่ ยกมาไว้ให้เพื่อนๆได้เห็นพร้อมกับพวกเราเลยครับ อุปกรณ์หาได้ไม่ยาก เพียงแค่หาขวดน้ำที่มีขนาดเท่ากัน และเติมน้ำเข้าไป และประกบกันไว้ตามแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ย
นั่นสินะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ
ไม่ยากเลย เราก็แค่หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน
อ๋อ
อ๋อ หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน
แล้วก็หมุนหมุนหมุน
ใช่แล้วจับขวดแล้วมาหมุนหมุนหมุนพร้อมกันเลย
3 2 1 ว้าว มันเป็นไปได้ยังไงกันคะเนี่ย
มาฟังทางนี้มาฟังทางนี้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาให้ฟังค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ภายในขวดจะมีที่ว่างและมีอากาศอยู่ เมื่อเรากลับขวด น้ำก็จะไหลลง อากาศที่อยู่ภายในด้านล่างขวดก็จะออกแรงผลักไม่ให้น้ำไหลลงมาเช่นกัน จากการเกิดนี้เราจะเรียกการเกิดสมดุลลักษณะนี้ว่า ยังคงอยู่จนกว่าจะมีแรงภายนอกมากระทำค่ะ
และการเกิดพายุหมุนทอร์นาโดแบบนี้ หลังจากที่พวกเราทำการหมุน อากาศที่อยู่ด้านล่าง จะเคลื่อนที่ผ่านตาของน้ำบน ขึ้นสู่ด้านบน ส่วนน้ำที่อยู่ด้านบน จะเคลื่อนที่ผ่านรอบๆขวดลงสู่ด้านล่าง การเกิดพายุทอร์นาโดแบบนี้จะเกิดขึ้นจนกว่าน้ำข้างบนจะหมดลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะ
วิทยาศาสตร์อธิบายด้วยเหตุผล บอกให้ทุกคนได้เข้าใจ
สำหรับ Science show ของเราวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ
หวังว่ากิจกรรมวันนี้ของพวกเราจะทำให้ทุกคนได้ความรู้คู่ความสุข สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี